เดี๋ยวใครคะใคร
คุณคุณ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีการโจรกรรมมีการโจรกรรมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร่งแล้วเร่งเร่งโน่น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 
คุณ ขโมยกันทั้งจากบางสื่อเลยเหรอ คุณอ่าเห็นไหม
เราเราเลือกรถแพงด้วยนะสิบห้าล้านนะ
แล้วเขารู้ไงว่าพอเราจะเข้าที่ Changan ปุ๊บเขาดับให้เราแล้ว
อ่า เอ
อ่า
เป็นการขโมยที่สำเร็จแล้ว
ออ่า คุณผู้ชม
ไม่อยาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่อาณาจักร
ครับ
Changan นะจ๊ะนี
ใช่แล้วครั่บ
โอ้โห
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะรีวิวเขาเขาจะขายคอปเตอร์เหรอครับ
อุ้ย ใช่ตอนนี้มีคือโดรน
ชอบนะ
โดรนส่วนตัว
เสี่ยท็อปต้องมีไปสัก
ป่าป่าต๊อปคะ
อะไรปะปะท็อป
ปีใหม่ปีใหม่ลูกปีใหม่
มา
ปีใหม่อยากนั่งฮอกับป่าไหมปีใหม่
ไม่จะบอกว่า Changan เนี่ยเขามีไฮไลท์ที่ถือว่าหลายคนรอคอย
อ่า อ่า
ครับ
โอ้มาแล้ว
ใครอ่ะหลายคนนี่ใครอ่ะ
นี่ไงคนที่ชมอยู่นี่ไงรอไหมถ้าไม่รอปิดเอ
เออ
อนั้นดูต่ออย่าเพิ่งปิดรอเล่นไอ้ไปเราไปดูกันดีกว่าว่าคือตัวไหน
ครับ
อ่ามีรถเปิดใหม่ด้วยรถรุ่นเก่าไฮ
นั่นแหละ นู่นบนนู่นเลย
ตื่นเต้นม
ไลท์ก็มีด้วย
ไป
ากๆตามมาฮะ
รถติดแกรมก็มีด้วย เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกับ deepal s ศูนย์ ห้า นี่
นี่
ว้าวมากเพราะว่ามีทั้งสองขุมพลังไม่ว่าจะอี
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
วี และ reev เฮ้ย
อืม
ใช่ลีด
reev คืออะไร
มันมันเป็น อี วี ที่ไม่กลมๆ
ไม่กลมเหรอเพราะมันรีใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> มันรีไงพี่
คืออะไรคะคุณนภัส
เออ
อ๋อมันคือพูดง่ายๆก็คือการขับเคลื่อนของตัวรถเนี่ยมันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหม
อ่
อ่า
แต่
า
reev เนี่ยเป็นการมีเครื่องยนต์เข้ามาแล้วเครื่องยนต์เนี่ยไปปั่นมอเตอร์
อ่า อ่า
นะมีแบตเตอรี่เก็บแต่แบตเตอรี่อาจจะไม่ได้เท่ากับตัว บี อี วี นะครับที่เป็นไฟฟ้าล้วนนั่นหมายความว่าระยะทางในการเติมน้ำมันและไฟฟ้าเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลสะสมรวมถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร
โอ้
ต่อหนึ่งชาร์จและหนึ่งเติม
ย
คุ้นๆเหมือนกันนะระบบที่แบบว่าใช้น้ำมันไปปั่นเครื่อง
ใช่ไม่ไม่เคยได้ยินอะไรใน
เหมือนอะไรนะ E
e-power มาก่อนเลย
E E E
E อะไร E อะไรนะ
e e-power
Power อ่า
พาวพาวพาวอะไรนะ e power
E Power
ก็คล้ายๆกันแต่ว่าคันนี้เนี่ยสามารถชาร์จไฟแบบ
ครับ
ดี ซี ได้ด้วย
ใช่แล้ว
ใช่
ซึ่งระยะทางวิ่งของ reev คันนี้นะคุณผู้ชมวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรตาม
ครับ
อืม
มาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี
อ่า
อ่าแบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่จ๊ะ
แบตเตอรี่ความจุประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์ครับแล้วก็ชาร์จไฟ
อ่า ก็
ก็ถือว่าโอเคนะ
ดี ซีได้ด้วยนะ
โอเค
และชาร์จได้ด้วยนะฮะ
อุ้ยรูปร่างหน้าตาเป็นไงครับ
โอ้โห
ครับคือไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นในจอเนี่ยจะอาจจะเล็กไปหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าใหญ่พอตัวเหมือนกันขนาดจะไม่เท่า
อืม
เอส ศูนย์ เจ็ด จะเป็นไซส์
อ่า
Compact B Compact เอส ยู วี นะครับผมซึ่งลักษณะการดีไซน์อะไรอย่างนี้เนี่ยคือเส้นสายผมชอบดีไซน์แบบนี้อยู่แล้วและที่สำคัญเทคโนโลยีการชาร์จแบตอันนี้ได้ชาร์จไฟได้สูงสุดถึง
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์
โอ้
นั่นหมายความว่าสามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โหชาร์จเร็วมาก
ใช้เวลา สิบห้า นาที
โอ
พอพอใจหรือยัง สิบห้า นาทีคุณจอดแวะซื้อกาแฟแป๊บเดียว
้ อ่า
แล้วก็รถไปต่อได้ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
เนี่ยเออ
สเปคดีขนาดนี้อยากขอลองเข้าไปนั่งดูข้างในหน่อยว่า
เร็ว อ่ะต้องไป
ดูไหม
อุ้ยสบายหรือเปล่า
ดูหน่อย ไปดูหน่อย
จุดเด่นเลยนะครับผมนอกจากดีไซน์เนี่ยฮะนี่ปืนจับประตูเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นเรียบกับตัวรถแล้วพอเราไปใกล้ๆก็จะเด้งออกมาแบบนี้เป็น frameless door ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมดูแล้วอาจจะไม่ได้เป็นกระจกสองชั้นนะครับแต่เขาเคลมว่าค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวครับ ดูภายในนะครับ
ตัว
นี่
ข้างหลังนี่มีเย็บตัดกับ Alcantara ด้วย
โอ้
โอ
หันมาเอง
้
น้องน้องหันได้
ใช่
ครับ
นี่มีซันรูฟด้วยนะจ๊ะแต่ว่า
อืม
ต้อง
ตรงนี้ไม่มีปุ่มดู clean minimal มากไม่มีปุ่ม
ทุกอย่างอยู่ในจอหมด
ไม่เอาอยู่ในจอหมด
แสดง
<laughs>
แสดงว่าถ้าอยากเปิดซันรูฟเนี่ยเราไม่สามารถกดตรงนี้ได้กดได้แค่ไฟฉุก้เฉินแค่นั้น
ไม่ได
ใช่
นะครับ
อุ้ยแต่ว่าดีไซน์เรียบหรูดูดีมีเห็นไหม ambient light นี่
อ
หมดรถพรีเมียมเลยนะเห็นืไหม
อืม
ม
ใช่และที่สำคัญเนี่ยคือราคาของเขาเนี่ยเปิดตัวมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
ดีมาก
ว้าวมาก
ใช่
เริ่มต้นไม่ถึงแปดแสน
ๆใช่
เออ
เจ็ดเก้าเก้าเท่านั้นนี่
ครับ
ต้องแล้วก็ขยับไปนะฮะตัวที่เป็น แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อ่า และรุ่นท็อปสุดของ
และ
อี วี นะ อยู่ที่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อืม ใช
ครับ
่
แต่ว่าถ้าเกิดแบบ
แต่
อยากวิ่งไกลๆเติมน้ำมันได้สบายใจ เออ เริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดเลยนะ
ไปจบที่
เก้าเก้าเก้า
อ่า
ครับ
ไม่ถึงล้าน
ร้านมีทอนเอ
เออ
ครับผม
เห็นไหมคุณผู้ชมนี่ชาร์จ
อ
wireless ห้าสิบวัตต์ด้วยพวงมาลัยก็แบบ
อืม
ดูดีนะเอาจริงดู
อุ้ยเออพอดีมือ
ใช่
ดีเลย
ใช่แล้วก็หน้าจอใหญ่มาก
เรียก ถ้าเกิดว่าใครชอบดีไซน์ เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยคือตัวเนี้ยย่อส่วนลงมาด้วยแล้ว
ย่อส่วนลงมา
แล้วบางจุดผมว่าดีดีกว่าด้วย
ใช่
เฮ้ยรอ
นะ
ที่ชมอีกอย่างเลยก็คือนี่ช่องแอร์ปรับมือ
เอออันนี้ดี
ใช่เข้าใจง่ายมองหาง่าย ซ้ายขวาก็คือเหมือนกันเท่ากันนะจ๊ะ balance ใช่
อืม ใช้มือปรับเลย ไม่ต้องไปจอ
ไม่ต้องไปปรับในหน้าจอคุณน่าเบื่อมาก่
ใช
อ่าช่องกลาง
ตรงกลางที่เก็บของโทษนะ
อุ้ยใหญ่ลึกมาก
โอ
โอ้โหโทษนะ
้
โทษนะนี่ทำ <laughs> ทำเขาบินแล้วป่ะเนี่ย
ใช่
ทำลิเจีย
โอ้โห
ล้วงมือเข้าไปนี่นี่นี่อ่ะชักมือออกมา นี่ลึกเท่านี้
ลึกเท่านี้
ลึกเท่านี้
ข้างหน้าลึกขนาดนี้ข้างหลังลึกขนาดไหนครับคุณ
ลึก
อ่ะ
ไอซ์ลองดูซิ
คุณดูสิลึกขนาดไหนล่ะขาผมสอดเข้าไปนี่อย่าแทบจะเอนนอนได้แล้วนะฮะ
อุ้ย เดี๋ยว หลังชิดนี่หัวเข่าเหลือเท่าไหร่
หลังชิดหัวชะอ่ะนี่
อุ้ย ก็เหลือเท่านี้
เป็นคืบเป็นคืบข้างบนหายห่วงไม่ต้องกลัวเห็นไหมสเปซเยอะนุ่มหนัง
หัวก็เหลือ เบาะนุ่มไหมจ๊ะ
ดีดี
ดีมากนี่นี่อ่ะเนี่ยคุณดูดิคุณผู้ชม นี่กดแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าแบบ feel มันขนาดไหนอะ
นี่แต่
เออ
คุณ
มันยังมีมรดกส่งส่งทอดจากตัว เอส ศูนย์ เจ็ด มาอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
เอออ๋อเอ้ยมีแอร์หลัง
ช่องแอร์ต้องซ้ายและขวาเท่านั้น
<laughs>
ตบแยกกันเองนะครับ
แล้วถ้าคน
ใครดีใคร
อ๋อ
แล้วถ้าคนนั่งซ้ายขวาล่ะ
ได้
เออ
ก็ฉันจะเอาอ่ะไอ้อีกสิบห้านาทีเธอเอาละกันอีกสิบห้านาทีฉันเอาละกันอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อ่าผัดกัน
เอ้ย
เฮ้ย
หมายถึงผัดกันรับรับรับลมเออเออเออเหมือนปรับเอนไม่ได้นะเหมือนจะได้แค่นี้นะฮะแต่ลองดึงสลักสิ
อ๋อ
อ่าเอนไม่ได้แต่หักลงมาได้ขอบคุณมาก
อ๋อ
เออได้แค่นี้
เอนหลังมีจังหวะเดียว
เอนได้แค่อ่า
แต่ว่าก็เอนสบายแล้ว
ถูกต้อง
แต่แอบเห็นจุดตรงตรงเนี้ยคุณคุณคุณไอซ์คุณลองลงมาสิ
คุณผมว่ามันต้องทำอะไรได้นะ
เอาไว้พับผมว่าตรงนั้นเอาไว้ดึงเบาะเพื่อพับเรียบหรือเปล่า
อันนี้คือพับแบบนี้ได้อ่าพับแบบนี้ได้เลย
ใช่ ถ้าเกิดว่าอยากพับเรียบเนี่ย
สองโซน
คือดึงเบาะอันนั้นลงไปข้างล่างได้ใช่ไหม
อ่า
เออ
ได้ดูสิ
อยากโซนนะอยากเล่นอยากคืออะไร
นี่ นี่
อ่า
อ่า
อ่าคุณคุณไหมคุณคุณไหม
ถามว่าทำไม ถามว่าอัลต้าซีดฮอนด้าหรือเปล่า
นี่เวลาเธอไปสนามหลวงไปจัดสนามหลวงสองไปจตุจักรซื้อต้นไม้เธอก็ต้องเอามาวางตรงนี้ไงนี่
อ่า ใช่นี่มันตั้งได้
คือสูงเท่านี้เลยเห็นไหม
โอ้
อเนกประสงค์อยู่เฮ้ยด้านท้ายลึกอยู่ เห็นไหม
แผ่นตรงนี้เนี่ยเอ่อมีแผ่นปิด ได้แค่นี้เนาะเออแค่นี้แหละเออ
อ่าแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้นิดหน่อย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะสำหรับเอส
ว้าว
ศูนย์ ห้าจาก Changan นะจ๊ะอ่า
นี่ฝาท้ายไฟฟ้าด้ว ย เออหุยสวยงาม
ไงล่ะ
มีโชคแบบ
นะไฟท้ายนี่คืออยาก เอ
คุณพี่จะเสียแขน
อ
กระทบไหล่
ในงานนี้ไม่ได้นะครับ
เออกระทบไหล่นี่กล้องอยู่นี่
อ่ามีกล้องเรียบร้อย
เออ คือก็ถือว่าเป็นราคาที่น่ารัก
อ่า
ราคาดีนะฮะเริ่มต้นที่แบบ
เจ็ดเก้าเก้าคุณพี่รถไฟฟ้า
เจ็ดเก้าเก้าอ่ะ คุณ
ไซส์นี้
แต่เอาจริงนะซื้อซื้อตัวกลางและตัวเริ่มต้นไอตัวกลางและตัวท็อปดี
เดี๋ยวลอง อ่า ก็ลองไปเช็คดูว่าแต่ละ
อืม
ใช่
รุ่นเนี่ยได้ option อะไรอะไร
ใช่
ขาดตกหล่นหายไปบ้างหรือเปล่า
ใช่ อย่างตัวเริ่มต้นเนี่ยใบปัดไม่มี
ใช่ไง
ต้องดูดีๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม
เออ
concern ในเรื่องของการขับขี่ของ Deepal เนี่ยอยากให้ทดลองขับกันก่อนเพราะว่าลักษณะช่วงล่างของ Deepal เนี่ยเน้นไปทางนุ่ม
อ่า
อืม
มากๆเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทางสื่อได้ลองทดสอบยังไงเดี๋ยวติดตามทางช่องเราด้วยครับ
อ่า
มานอกจากรุ่นนี้ที่เป็นไฮไลท์แล้วรุ่นอื่นๆก็ยังมีมาโชว์ด้วยเดี๋ยวพาไปดูรอบบูธว่ามีอะไรมาโชว์บ้าง
มี
ครับครับ ความอลังการ
ไม่ใช่มีแค่นี้
ของช้างอัน
คือถ้า เอส ศูนย์ ห้า มันยังไม่ glam แต่ว่าเราเป็นคนติด glam ไง
ก็ต้องแบบนี้
ก็ต้องเป็นรุ่นนี้ไหมเอาว่าถ้าวันวัน
เออ
มันมีแกลมกว่า
เพราะว่า
เพราะสีมัน
อ่
เออ
สีมันสีมันแกลมด้วยตัวมันเอง
า หุยคุณ
คุณผม
อย่า
พี่
ชอบอ่ะผมชอบสีนี้มากเลยอ่ะ
คุณพี่ สีเห็นสีอย่างเงี้ยฉันไม่ขับตามนะ
เออ
แกมมาแกมไหม
แก glam มาก
ทำไมฮะ ดูดีนะเอาจริงสีนี้
สีอะไรเอ่ยนี่นี่เรียกว่าสีอะไรคะ
สีนี้เหมาะสำหรับผมมาก
สี liquid caramel
อ
อื
ชื่ออืย่าอย่าอย่าอย่า
ม
ม
ฟังชื่อสีเลยดูดูเอา คือคือคือคุณผู้ชมมาดูในงานนี่คือสีแบบใช่เลย
คือ ครีมนอกจากครีม แบบนี้แล้วนี่
ครับ
อืม
เป็น metallic มุกมุกแบบชมพูชมพูด้วย
ใช่คุณดูสิ มีเหลือบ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 ๆนะ
เป็นไข่แล้วไข่แล้วมุกด้วยคือสี
เอ อ
ใช่
ไข่มุกนั่นเอง
เป็นสีไข่มุก
สวยๆแบบนี้เพิ่มเงินนิดนึงนะจ๊ะ
อ่า
ใช่ครับผมเพียง
เจ็ดหมื่นบาทเท่านั้น
เจ็ดหมื่นใช่แล้วครับ
คิดว่าแพงหรือเปล่า
ไม่แพง
โอ้
ถ้าได้สีนี้มาถือว่าไม่แพงหรอกเพราะสีเนี้ยคุ้มมาก
ขอโทษนะ เปิดคลิป
คือหลังจากที่ไปดู
เออ
แบรนด์ อาร์ อาร์ มาแล้วคันนั้นอะค่าสีเพิ่มล้านห้าถึงสามล้าน
อืม เห็นไหมล่ะ
เจ็ดหมื่นนี่คือเบาๆไปเลย
ธรรมดาไปเลย
ครับ
อ่านอกจากนั้นนี่สีอื่นมาครบนะไม่ว่าจะเป็นเทาด้านหรือว่านี่ขาวด้านก็มี
บอกแล้วไม่แพง อ่
ครับ
มาด้วย
า
มีขาวสับด้านไหมครับ
นี่
ไม่เหมาะกับคนมีลูกเล็กนะคะถ้าลูกเล็กมาแล้วเอาปากกาขีดนี่คือจบนะคะ
นี่มันกระดานดำชัดๆ
ก็เป็น เป็นไวท์บอร์ดได้ไงแล้วก็
ใช่
ไว้บอร์ดเลย
ลบแล้วก็ลบได้
อันนี้ก็ glam เหมือนกันก็ glam เหมือนกัน
เออ
เออ
สำหรับรุ่น เอวาต้าวันทูที่หลายคนสงสัยว่าเขาจะนำมาโชว์หรือนำมาขายหรือเปล่าทางเราได้ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารมาเรียบร้อยแล้วปีนี้เนี่ยยังไม่มาโชว์แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็อยากให้ติดตามกันว่าจะนำมาขายหรือเปล่านะให้เราติดตามกันนะจ๊ะ
ทานโทษนะ
วันวันทูยัง
เออ
จองจองวันวันให้เยอะๆก่อนที่บอกว่าอยากได้อะมาแล้ววัน
ไม่มา
เออ
วันมาแล้ววันทูก็จะได้มาตาม
อ
เอ
เออ่
าแต่
อ
Changan ไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
ยังมีอีก
ยังมีอีกหนึ่งคันสายลุย
อยาก บอกเลยใหญ่สุด
ใหญ่
ใหญ่
เออ
จริง
ทั้งใหญ่ทั้ง
ทั้งยาวทั้งอึกจุกจุก
คุณ
อี
นี่
เรา
ศูนย์เจ็ดหยุด
ไปดูกันเถอะ
จุกขนาดไหนเดี๋ยวพาไป
ไป
เออไป
ดู
คุณอันไหนใหญ่ๆจุกๆอ่ะ
อุ้ยคันนี้นั่งสบายมากเลยค่ะบอกคันนี้นั่ง
ไม่คุณอันนี้ไม่ใช่เนาะอ่ะคุณนอนเลยเอออ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลุกลุกลุก
อันนี้ Changan มีบริการนวดแผนไทยนะฮะ
โอ๊ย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  นี่ก็คือ Deepal E ศูนย์
ข้าง หลัง
E หก
เฮ้ยคุณอุ้ยไม่เอา
อีศูนย์เจ็ด
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
อีศูนย์เจ็ด
ไม่ใช่เหรอ
คุณเยาวชนดูเยอะ
ก็ไปอีศูนย์เจ็ดข้างหลัง
เยาวชนดูเยอะนะรายการเรา
นี่
นี
เขาเปิดตัวมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นตัวจริงบอกเลยใหญ่ที่สุด
่ อ่า ใหญ่มาก
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งเข่าขนาดนี้
อ่า
เออ
คุณผู้ชมบอกเลยนี่
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน
เยาวชนดูเยอะนะคุณ
ขับมาแล้วขับมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ช่วงล่างถุงลม
อ่า
ก็มีความแบบนุ่มสบายนิดนึง
ครับ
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 อ่า แต่ว่า
แต่ว่า
ก็มีความแบบ ลอยๆ ก็จะมี
นุ่มๆนิ่มๆอ่า
อ่า ส่วนตัวยังไม่ค่อยคุ้นชินกับรถที่มีฐานล้อยาวถึง สามพัน มิลลิเมตรขนาดนี้
ใช่มันยาวมากขอโทษ
โอ้คุณดูดิ
ยาวมาก
นะเนี่ย
ใหญ่มากนะ
คือไม่เคยขับรถที่มีฐานล้อยาวก็เลยจะรู้สึกว่าไม่ค่อย้ชินแต่ว่าช่วงล่างอ่ะถุงลมนุ่มนุ่มสบายมาก
โอ โอ้โห
เวลาซื้อกรุณาดูโรงรถที่บ้านให้ดี
ใช่จริง
ไม่อย่างนั้นหน้าโผล่
ทาวน์โฮมก็ต้องดู
เออ
อ่า
หน่อย
เออ
ถ้าอยู่ทาวน์โฮม
ก็เป็น รถที่เป็นขุมพลังไฟฟ้าล้วนเนาะอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบน่าสนใจนี่
อ่า
ใช
กระบะท้ายคือเปิดได้หลากหลายรูปแบบมากเดี๋ยวพา
่
ครับ
ไปดู
โอ้โห
คำถาม
ถือว่าเลิศมากอ่ะเอ
เปิดข้างล่างใช่ไหม
อ
อย่าเตะซะหน่อย
ทำไมทุกคนทำไมทุกคนหยิบกันคนละจุดเลยอ้าวอ้าว
นี่นี่นี่เห็นไหมตรงนี้มี
นี่นี่อุ้ยอุ้ย
อ้าว
กระจกด้วย
อุ้ยเขามีกระจกด้วยอ่ะคุณ
อะไร คุณทำอะไรอ่ะ
นี่ไงกดตรงนี้ไงมันกระจกไง
ฉันกลัวลมไปโดนเต็นมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อน
นี่
เอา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 
กดอีกทีนึงกดอีกทีนึงกดสองทีกดสองที
เออ
อ๋อ
เขามีระบบ
คือเป็นกระบะแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องไปซื้อแม็กไลเนอร์เพิ่มเติมเลย
เปิดยังเปิดยังเปิดแล้ว
เออ
แล้ว
อ่าอ่า
นี่ไงปล่อยเลยอ่า
อ่า
อุ้ยคุณไฮโซจัง
คือมันเป็นแผ่นกระจกทั้งบานแล้วก็มาอย่างนี้เลยนะอ้าวอ้าวแค่นี้เหรออ้าว
ใช่
Sportback หรอ
อ้าว
กระบะรถกระบะอ่ะ
นึกว่าไปอีกแค่นี้
ไปอีกได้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 อีก
ได้แค่นี้ไปได้
อ๋
นี่
อีกนี้
อ
และก็สามารถที่จะเปิดอ่ะแต่พอเปิดอันนี้เสร็จนะ ปึ๊บเอาแล้วนะระวังระวังหน้าแหกนะ
มารุมมาตุ้มลุมรักแมรี่มาก
ระวังหน้าแหกนะเอาแล้ว
เดี๋ยวนะขณะที่เปิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขามีกระจกกั้นเพิ่มอีก
อ่
อ่า
อ่า
าความเป็นส่วนตัว
แต่ว่าตรงเนี้ยก็เปิดลงได้อีกนะ
อ๋อ
สามารถนั่งในรถสามารถเปิดกระจกตรงนี้ล้วงมาหยิบของด้านหลังได้ด้วยอ่า
เออจะทำให้ลำบากทำไมครับ
เขาเรียกว่า
เขาเพิ่มความอเนกประส
อ๋อ
ประโยชน์
ความ
งค์
ใช้สอยเยอะ
อเนกประสงค์อ่า
ใช่คือเห็นไหมคุณผู้ชมพื้นที่ขนาดนี้นี่สามารถซื้อตู้เย็นกลับบ้านได้นะ
โอ้จริง
ครับ
จับตั้งแล้วก็รัดเชือกดีๆนี่ซื้อของได้เนี่ยประสงค์
โอ้โ
นี่
มาก
ห
วิดีโอโปรโมทที่จีนนี่เขาเอาช้างเหยียบเลยนะ
นี่คุณดู
หรอช้างเหยียบได้หรอ
เออเขาไปโฆษณาช้างเหยียบรุ่นนี้แหละเออ ก็เลยแบบโอ้โห
ไม่ปังนะต้องต้องเอาหมูเด้งมาเหยียบนะถึงจะปังจริงๆไม่ว่าน้องเอวามามาเหยียบ
อเนกประสงค์อ่ะ อันนี้ถือว่าอเนกประสงค์
เออ
อ่ะมาเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้า
มากเนาะเอออเนกประสงค์มากอเนกประสงค์อ่ะ
อ่ะ คืนก่อน
ตีมือเดี๋ยว
กดเออ
นี่
เดี๋ยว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 
นี่เออ
แค่วันทัชคุณผู้ชมเห็นไหม
นี่เห็นไหม ชึบ
เฮ้ยเห็นไหม ดีไซน์คือล้ำมากมาเห็นปะกระจงกระจกเยอะไปหมด
ครับ
อย่าโดนชนท้าย
อย่าบรรทุกตู้เย็นก็กรุณาห่อแรปดีๆ
อย่าโดนชนท้าย รัดให้ดีๆรัดให้ดีๆอย่าโดนชนท้ายเพราะว่ากลไกเยอะมากตรงนี้เยอะมาก
เออ กลไกเยอะนะ
แต่เขาบอกว่าอะไรอะไรส่งเร็วอะไรส่งเร็วได้อยู่ได้อยู่
ใช่ อ่า
เอออี
เออ
ศูนย์เจ็ด น่าสนใจเข้ามาดูคันนี้ดีมาก
เออ น่าสนใจ แต่ถ้าคันนี้ยังขนได้ไม่เยอะพอ
อ่ะ
มีอีกหนึ่งคันมานำเสนอ
น
เฉพาะทางเลยครับ
ี่ นี่เขาเอามาโชว์ด้วย
นี่จ้าเขา
อืม
เป็นรถกระบะแท้ๆเลย
ครับ
แน่นอนล่ะก็เห็นอยู่เนี่ย <laughs> จะไม่แท้ตรงไหนล่ะเออ
เอ้ย เค ห้าสิบ
โอ้โห
โอ้ ขอสักได้ไหมเพิ่มอีกสักนิดนึงเถอะเป็นแคสเห้าสอง
นี่นี่นี่มันมี soft
ห้าหกก็ได้ห้าหก
soft ให้ด้วยเอ
soft open อ่า
อ soft open นะ เหมาะสำหรับใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะ
มันไม่ไหว เออนี่นี่ผ่อนช่วยช่วยช่วยผ่อนแรงด้วยเออเห็นไหม
มีผ่อนไหมผ่อนปิดได้ไหม อุ้ยอุ้ย
เอ
โหนุ่มนวลมากอ่ะ
อ อุ้ยขอดูไปดูหน้าตานิดหนึ่งว่ากระบะของเขาสวยขนาดไหน
อ่ะไปดูหน่อย แต่เขาแค่เอามาโชว์เฉยๆนะ
อ้าวนี่ไงเขาชาร์จ ดี ซี ได้ด้วยนี่เขาชาร์จ เอ ซี โชว์อยู่แต่ว่าข้างล่างเนี่ยดึง
ได้ plug-in ใช่ไหม
ออกได้เป็นดี ซี ใช่เป็น plug-in แบบ
อืม
ชาร์จ ดี ซี ได้ด้วย
อุ้ยน่าสนใจขอดูด้านหน้านิดนึง
มา มาดูด้านหน้ากันฮะจะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเขามาแบบสายล้ำๆนะอนาคตเวอร์
เฮ้ย สวยนะเป็นกระบะที่แบบ
สวย
ดูเฉี่ยวดูเปรี้ยว
โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าดูดิ
อันนี้คุณพี่จะพาราโบลาเข้าไปทำไมครับเนี่ย
ให้มันต้านลมหรือเปล่าแบบแบบว่าแบบ
อ่ะแต่ก็ดูแปลกตาจากตลาดรถกระบะบ้านเราดีนะ
เออ ใช่ ครับ
เออ
อืม
ส่วนใหญ่จะตั้งตั้งชัน
ใช่ขอดูข้างในด้วยได้ไหมว่ากระบะจาก Deepal กระบะจีนเนี่ยภายในจะสวยไหม
ๆอ่า
ผมชอบอย่างหนึ่งคือโลโก้เขามินิมอล <laughs> ไม่ได้โลโก้แบบตะโกนเออโอ
อุ้
้
อุ้ย
ยภายในมาแบบโทนสีผู้ดีมาก
ขออนุญาตเลยครับ
ภายในเหมือนรถเก๋งเลยเธอ
จริงความรู้สึก feel แบบเหมือนไม่ใช่รถกระบะเลยอ่ะ
เออ
เนาะ
ใช่
ดูดีอ่ะเอออ่ะเนี่ย
เออ เข้าท่าเข้าท่า
ปุ่มปุ่มต่างๆอ่ะคุณดูแบบ
อืม
โอ้โห
การบุนุ่มอ่ะอ่ะอ่ะบางอย่างเป็นนุ่มหลอกนะครับบางอย่างนุ่มจริงเออ
อืม อุ้ยอันนี้คาเย็นหรือเปล่าอ่ะมีจับด้วย
<laughs> เล็บแน่นนะคะเล็บแน่น
เออดูสิ
นี
เหมือนคาเย็น
่
หน้าปัดก็คือเป็น full digital ไปเลยแล้วก็มีเชื่อมกับหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่
เออ
ใช
นี้ด้วย
ยาวถึงตรงนี้เลยนะครับ
่
สวยสวยสวย
ครับ
นี่
อืม
เราก็จะรอลุ้นว่าจะเข้ามาขายแบบจริงๆจังๆไหมเนาะ
ครับผม
เออ เบาะหน้าถือว่านั่งสบายอยู่นะคุณณภัทรเป็นไงอ่ะไหนคุณลองปรับตามปกติของคุณนั่ง
นี่แหละประมาณนี้แหละครับก็โอเคนะ headroom ดีแล้วก็ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าลองปิดนะผมว่ามันอาจจะติดเข่าซ้ายนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคอนโซลเขาตั้งสูงมาอย่างนี้นะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย
แคบๆเออเออติดเข่าหน่อย
เบาะ ก็สบายในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้โอบมากแต่โดยรวมเนี่ยผมชอบความหรูหราของการเซ็ตพวกอุปกรณ์ตรงนี้มากเลย
อ่า
ดูดีดูดี
อ่ะแล้วถ้าเบาะหลังล่ะ
อุ้ยตัวเบาะหลังนุ่มสบายเลยนะ
อ่
เออ
แล้วก็พื้นที่ยังพอให้ขยับตัวได้ละกันไม่ได้โปร่งสบายกว้าง
า
อ่า
มากนะอ่าแต่ยังถือว่าไม่แย่ยังไม่อึดอัด
เอ็นได้ไหม
เอนไม่ได้จ้ะ
จะเอ็นไปไหนล่ะ
แต่ขอโทษนะ
ของ
<laughs> เออ
อันนี้อันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วฮะ
อ่า
ไฟฮาโลเจน
เขาให้มาก็บุญแล้วนี่แต่ว่ายังดีนี่
อุ้ยแรงมากแรงมาก
ด้านหลัง ด้านหลังเขายังให้ช่องแอร์มาให้นะจ๊ะนี่แยกซ้ายขวาให้
อ่า
อ้าว
ด้วย
อันนี้แยก
แยก
อันแมนนั้นไม่แยก
ยังยัง
อันนั้นถูก <laughs> นี่แม่ง
แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type A มาให้หนึ่งช่องก็
อ่าฮะ
ไม่ได้ล้ำแบบสุดๆก็แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดี
อืม ก็ถือว่าล้ำล้ำอยู่
อ่าได้อยู่ได้
ครับ
อ่าล้ำอยู่
อยู่มา
ก็มาลุ้นกันครับว่าจะเข้ามาขายในไทยหรือเปล่านะฮะแต่เขามาโชว์อย่างนี้ผมว่าสนุกดีนะเป็นสีสันให้กับงานมอเตอร์โชว์เนาะเป็นมอเตอร์โชว์ที่เป็นมอเตอร์โชว์จริงๆนะเอารถมาโชว์เทคโนโลยีต่างๆประชันกันเลยแบบนี้ครับ
ใช่ อ่า สำหรับใครที่สงสัยนะว่าเครื่อง
ครับ
reev นี้เป็นยังไงนี่เขานำมาโชว์เลยนะจ๊ะเออ
เขามีนิทรรศการให้ดูด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นเครื่องยนต์
อ่
ใช่
นะครับ
า
ที่จะทำการปั่นไฟ เข้ากับให้เข้ากับแบตเตอรี่เนาะแล้วก็นี่มา
ถูก
มอเตอร์
มอเตอร์
ขับเคลื่อนด้วย
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
มอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้เลย
มีให้ดูด้วย
ดู ดูจากไซส์มอเตอร์แล้วไม่เบา
ใหญ่นะหนัก
ไม่เบา
น่าจะหนักด้วย
เออ
ครับผม
และน่าจะประจุเก็บได้อย่างดี
ก็ถือว่าเป็นการโชว์เทคโนโลยีเนาะจากทาง
ครับ
DEEPAL
ครับผม
อืม
ก็ใครที่สนใจ รถยนต์พลังงานรูปแบบใหม่
ครับ
ก็มาได้เลยที่บูธ DEEPAL นะจ๊ะ
มาดูคันจริงได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากลองขับคันไหนเนี่ยลองสอบถามเซลล์น่ารักน่ารักดูนะครับผมเต็มใช่
อ่าว่ามีรุ่นไหนมาโชว์บ้างเนาะว่ารุ่นไหนทดลองขับได้บ้าง
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
ถ้ามาสอบถามกันที่บูธของ Changan ได้ครับ
และสำหรับ แอล ศูนย์ เจ็ด เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยก็เรียกว่ายังมีโปรโมชั่นเด็ดเด็ดดวงดวงๆ
อืม
อ่า
นะออกมาพร้อม
เป็นดวงดวงเลยเหรอเออดวงดวงเลยเหรอ
ต้องดวงเลยเหรอ
เด็ดดวงเด็ดดวง
อ่า
นะครับผมมาสอบถามกันได้เรียกว่าส่วนลดหลังไมค์เนี่ยจุกๆแน่นอน
อ่า
อืม
ครับผม
โอเค ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Changan ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ